พร้อมนะครับ ขึ้นเลย เดี๋ยวพาบินก่อนหนึ่งรอบก่อนลงพาเล่นก่อนพาบินเล่นก่อนหนึ่งรอบ สนใจเล่นได้นะ150 บาทนะครับต่อหนึ่งรอบนะฮะ เกมนี้จะเป็นเกมจับลูกบอลนะครับผมหยิบลูกบอลให้ได้เยอะที่สุดนะมาอยากได้ตรงไหน เห็นมองตรงนี้ชอบตรงนี้ใช่ไหม นี่ตัวใหญ่มีตัวใหญ่ด้วย นี่แหละมีตัวใหญ่นี่แหละหยิบเลยลูกใหญ่ลูกใหญ่หยิบลูกใหญ่ด้วยหยิบลูกใหญ่ด้วย ลูกใหญ่ด้วยนะตัวใหญ่เลย หยิบด้วยลูกนั่นแหละอีกลูกนึงได้ไหม เอาอีกลูกได้ไหมได้แค่นี้เหรอ ได้แค่นี้เหรอไม่เอาแล้วโอเค เราสองลูกเท่ากันเลยนะครับใส่เลยครับ ยกแขนขึ้นครับยกแขนขึ้น